ในห้องโดยสารของ Trailblazer นะครับเป็นแบบ Dual Cockpit ซึ่งวัสดุที่ใช้เป็นตามมาตรฐานของ Chevrolet ครับ องค์ประกอบต่างๆ ถือว่ามีความละเอียดละออสูงมากครับ ผมเห็นระบบปรับอากาศแยกแบบส่วน หรือเรียกว่า HVAC สวิตช์แอร์เป็นแบบลูกบิดติดตั้งไว้เพดานหลังคา มีช่องแอร์หลายช่อง สะดวกสบายทุกส่วน ถูกใจผมมากเลยนะครับ และผมคิดว่านะครับตรงนี้เนี่ยครับน่าจะถูกใจคนไทยประเทศเมืองร้อนอย่างพวกเราครับ
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
ตรงนี้คือหาดเฉวงน้อยนะครับ เขาบอกว่าหาดนี้เนี่ยเป็นหาดที่สวยที่สุด แล้วก็มีทรายที่แบบว่าสะอาดขาวที่บริสุทธิ์ที่สุด ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือโรงแรมนิวสตาร์นะครับ ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งนะครับ เป็นโรงแรมที่สวยงามนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงหาดเฉวงน้อย บรรยากาศดีมากเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหารสำหรับซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณมอสปฏิภาณเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเหรอครับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แหมที่นี่เขารู้ใจจริงๆเลยนะฮะ เขารู้เลยว่าผมเป็นซูเปอร์สตาร์ ผมยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าผมเป็นซูเปอร์สตาร์ โอ้โห พี่โนนีครับ นี่คืออาหารสำหรับซุปตาร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่คือฮันนีมูนเซ็ต
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคือเรา set up สำหรับฮันนีมูนที่ Special Guest ที่มาที่ New Star เท่านั้น แล้วก็
เดี๋ยวผมโทรเรียกภรรยาผมก่อนได้ไหมฮะ
<laughs> ยินดีค่ะ ถ้าคราวหลังเกิดคุณมอสมาอีกทีเนี่ย โทรบอกล่วงหน้าได้ค่ะ เราจะเตรี
จริงป่ะฮะ
ยมห้องสวีทไว้ให้ แล้วก็พร้อมกับฮันนีมูน set up แบบนี้
บ้าพี่ผมแค่ดาราตัวประกอบผมจะไปดูห้องสวีท
ไม่ค่ะสำหรับเราคือซูเปอร์สตาร์
โอ้ย ผมอยู่โขดหินนี่กับแฟนผมก็ได้ นี่ภรรยาผมชอบเลยโขดหินเนี่ย
ก่อนอื่นเดี๋ยวอยากให้คุณมอสดูก่อนนะคะ
ครับแนะนำเลยครับ ผมนั่งนะครับ ขออนุญาตนั่งครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะคือ Duo Scallop ก็จะเป็น mango ก็จะเป็นมะม่วง จะเป็นนี้จะยำค่ะ
อ๋อนี่มะม่วงอะฮะ
scallop เราจะมาจากฮอกไกโด
ผมนึกว่ามะละกอนั่นน่ะ ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นยำมะม่วงเป็นแบบไทย
ครับ
แล้วก็อันนี้จะออกเป็น มีออกรสหวานหวานนิดนึง
ครับผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ตรงนี้นะฮะ มีออกรสหวานนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกับยำ
อันนี้ออกหวานหวานอันนี้เป็นยำค่ะยำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมค่ะ
เหมือนกิน มะม่วงน้ำปลาหวาน อันนี้ยำ
มะม่วงเหมือนกันค่ะ
โอ้โหรสชาติอร่อยมาก
ลองดูอีกอันหนึ่งไหมคะ
ได้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็น main dish นะคะ ก็จะเป็น
ครับ
duo fish อันนี้ก็จะเป็นมีกุ้ง
นี่ปลาอะไรฮะ
มีปลาหิมะค่ะ
อ๋อนี่ปลาหิมะ
ค่ะ ปลาหิมะ แล้วก็จะมี
ปลาไฮโซมาก
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น healthy จะเป็น grill มากกว่า
ข้างล่างนี่อะไรฮะ
เป็น แครอทปั่น
เมนูสุขภาพมากๆฮะ
ใช่ค่ะ เราพยายามให้มีในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก
ครับผม
อันนี้จะเป็นสมุย New Star Sweet Dream นะคะ ทำไมถึงเรียกว่าสมุย เพราะว่าในส่วนของพุดดิ้งเราใช้
ครับ
coconut แล้วก็จะมีไอในส่วนของโยเกิร์ตเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
แต่ว่าจัดจานได้แบบว่าสีจี๊ดจ๊าดมากเลย
ก็จะพยายามเน้นสีสัน
แล้วที่สำคัญนะครับนี่คุณผู้ชมดูนี่ ออกมาเป็นลูกเต๋า น่ารักมากเลยนะฮะนี่ลูกเต๋า
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ เราพยายามผสมผสานในส่วนเรื่องของมะพร้าวในส่วนของเรื่องใช้มาเป็นส่วนประกอบของ
ครับ เพราะว่าที่นี่ที่สมุยนี่คือมะพร้าวเยอะอยู่แล้ว
อาหาร มะพร้าวเยอะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็ไปมองที่ไหนก็มีแต่ต้นมะพร้าวก็เลยเอามาทำนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอเคค่ะเชิญคุณมอสตามสบายค่ะสำหรับอาหารซูเปอร์สตาร์อย่างคุณมอส
ครับเพราะผม รอพี่อธิบายเสร็จก่อนนะครับ
โอเคค่ะโอเค
ผมล้อเล่นนะพี่
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
แหมแซวพี่ก็เล่นนะครับโอ้โหบรรยากาศนี่ฮะเฉวงน้อยแล้วครับแล้วก็มีเขาบอกว่าเป็นฮันนีมูนเซ็ตนะครับก็มาคนเดียวไม่เป็นไรฮะมาคนเดียวก็รับหมดอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเกมมาคราวหน้าแล้วกัน
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง